Bitcoin จะกลับตัวได้หรือยังนะครับ และแนวต้านแนวรับตรงไหนนะครับ มีนัยสำคัญ เดี๋ยวคลิปนี้เราดูกันครับ สวัสดีครับ ผมก๊อฟลองทุนนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยขอเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนนิดนึงนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรา และตอนนี้นะครับเรามีฟังก์ชันของ Supporter และลองทุน Exclusive นะครับ เพื่อนๆที่อยากสนับสนุนเรา และดูรายละเอียดความรู้เกี่ยวกับเทคนิคทางด้านคริปโตเคอเรนซีเพิ่มเติม สามารถดูรายละเอียดในลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ เราเข้ามาในตัวหน้า Trading View แล้วนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยก็อยากจะให้เพื่อนๆดูถึงสภาพตลาดนะ ภาพรวมในวันนี้ก่อนนะก็ดูโอเคขึ้นนะกว่าอาทิตย์ที่แล้วเยอะมากเลยนะครับ หลังจากช่วงราคาเนี่ยที่มีการ drop นะครับทะลุ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ลงไป ซึ่งเป็นแนวรับสำคัญนะของ Bitcoin นะครับ แล้วก็ตัวเหรียญอื่นเนี่ยก็มีการเทขายนะครับตามๆกันหมดเลยนะครับ แต่ตอนนี้บางตัวกลับมาเกือบเท่าแล้วนะครับ อย่างเช่น Sand อย่างเช่น Sol อะไรเงี้ยก็กลับขึ้นมาเยอะละนะครับ แล้วก็ในฝั่งของ Bitcoin เนี่ยก็มีการดีดกลับขึ้นมาแถวโซน สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับประมาณนี้นะครับ จากจุดต่ำสุด low สุดเนี่ยก็คือแถวประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะ หมื่นเจ็ดพัน นิดๆนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย นะฮะ ก็ลงไปแถวๆนั้นนะครับ แล้วก็มีการดีดตัวกลับขึ้นมา คราวนี้วันนี้เราจะมาคุยกันถึงตัว wave นะครับของตัว Bitcoin ที่มันมีความน่าจะเป็นนะหลังจากนี้เกิดขึ้นนะ แล้วก็ตัวแนวรับแนวต้านนะครับที่ค่อนข้างมีนัยสำคัญเลยนะครับในการเทรดก็เพื่อนๆอาจจะเก็บตัวเลขพวกนี้ไปดูได้นะครับ ก็เป็นตัวเลขที่หลายๆคนมองอยู่นะฮะ คราวนี้อยากจะให้เพื่อนๆดูถึง wave นะครับที่มันเกิดขึ้นของ Bitcoin ก่อนนะครับ ตอนแรกเนี่ยมันก็เกิดขึ้นจากแถวประมาณ ห้าสิบหกสิบ ดอลลาร์นะเล็กๆเลยนะครับ แล้วก็ขึ้นมาแถวประมาณ high แถวประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ซึ่งตรงนี้เป็น high เก่าในปี สองพันสิบแปด นะครับที่ขึ้นไปเป็นจุดสูงสุดตอนนั้นนะครับ แล้วก็มีการ drop ลงมานะครับ drop ลงมาตรงนี้เป็น curve สองนะ การ drop ลงมาตรงนี้เป็น curve สอง แล้วก็มีการเบรกแถวๆ high เก่าตรงนี้ในปี สองพันยี่สิบ นะ ปีนั้นเนี่ยก็เป็นปีที่ bullish ทั้งปีเลยนะ ก็เป็นปีที่มีการปรับตัวขึ้นนะครับของ Bitcoin จากประมาณ หมื่นหนึ่งนะครับขึ้นมาแถวประมาณ หกหมื่น เจ็ดหมื่น ได้นะครับในปี สองพันยี่สิบ นะครับ แต่คราวนี้ ถ้าเกิดเราตรงนี้เรา forecast ว่ามันเป็น curve สามเนาะตรงนี้หนึ่งใช่ไหมครับ มีการปรับลงมาย่อมาเป็น curve สอง แล้วก็ขึ้นมาเป็น curve สามเนาะหลังจากนี้ที่เราจะเจอคืออะไรนะครับ มันก็เป็นได้หลายกรณีมากๆเนาะกรณีแรกเนี่ยตรงนี้อาจจะไม่ใช่สามก็ได้ ตรงนี้อาจจะเป็น curve ห้าไปแล้วนะครับ ถ้าตรงนี้เป็น curve ห้าไปแล้วเนี่ย น่าจะมีการปรับตัวลงที่ค่อนข้างลึกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันน่าจะลึกลงไปถึงขนาดไหนบ้างถ่ายได้บ้างนะนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติตรงนี้เป็น curve สาม การที่ลงมาตรงนี้น่าจะเป็นลักษณะของ A ถูกไหมครับ A เพราะว่าพอสามปุ๊บ curve สี่เนี่ยเราจะเจอเป็นลักษณะของ sideway นะครับที่มันเกิดขึ้น ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็น A นะฮะ A แล้วก็มีการปรับตัวขึ้นนะของตัวรับราคาที่เป็นการ rebound เกิดขึ้นนะครับ เขาเรียกว่า B นะ เป็น wave ที่เป็น correction ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปอาจจะอยู่แถวๆประมาณโซนที่ไม่ได้ทำ high high เก่าเนี่ยอยู่แถวประมาณ หกหมื่น กว่า หกหมื่นแปดพัน เนาะซึ่งตัว B ที่มันขึ้นไปเนี่ยนั่นอยู่แถวประมาณ ห้าหมื่น ได้นะครับ โดยประมาณนะ แล้วก็มีการปรับตัวลงมา โดยที่ไม่ทำ new low อีกครั้งหนึ่งนะครับแถวๆนี้นะครับ อันเนี้ยก็จะเป็น B แล้วก็ลง C นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของ C ยกที่มันเกิดขึ้นแต่ sideway เนี่ย ตรงนี้น่าจะมีกรอบที่ค่อนข้างกว้างเลยนะครับสำหรับ sideway ในภาพใหญ่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมเขียนไว้ก่อนนะว่าน่าจะเป็น B ได้นะครับตรงนี้เป็น B เนาะ อ่า B แล้วก็ตรงเนี้ยน่าจะเป็น C นะครับ อันนี้คือกรณีที่หนึ่งนะ เดี๋ยวเราไล่ไปในแต่ละกรณีเนาะ แล้วพอเป็น C เสร็จปุ๊บเนี่ย ตรงนี้ก็จะมีการทำ wave เล็กๆนะ เพื่อที่จะขึ้น curve ห้าอีกที ตรงนี้จะเป็นลักษณะของการจบ wave สี่ละนะครับ ตรง C ตรงนี้จบ wave สี่ละ แล้วก็มีการปรับตัวขึ้นต่อนะ ปรับตัวขึ้นต่อหลังจากนี้นะครับ โดยที่จะ break high ตรงนี้ก็คืออาจจะมีหนึ่งเล็กนะครับสองนะครับ แล้วก็ขึ้นสามใหญ่ๆอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีการ sideway ออกข้างอีกทีแล้วก็ขึ้นห้าอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้คือลักษณะของ curve ห้าที่มันมีความน่าจะเป็นไปได้นะนะครับ ตรงนี้นะฮะ อันนี้คือเคสที่หนึ่งนะครับ ที่เรามองไว้ว่า Bitcoin นะ น่าจะเป็นลักษณะของ wave ห้าขึ้นแบบนี้ได้แถวประมาณ แปดหมื่น หรืออะไรเงี้ยที่หลายๆคนหรือว่านักนักวิเคราะห์หลายคนมองว่าเฮ้ยจะขึ้นไปถึง หนึ่งแสน เนี่ยเขาก็จะมองไปในกรณีนี้ในเคสนี้นะครับ แต่คราวนี้ถ้ามันไม่เป็นในเคสเนี้ยมันจะมีลักษณะแบบไหนได้นะครับ เดี๋ยวผมลบตรงนี้ออกก่อนนะฮะ คือถ้ามันไม่เป็นในลักษณะแบบนี้ มันก็จะเป็นลักษณะของตรงเนี้ยได้จบ wave ห้าไปแล้วนะครับ สมมุติเราเปลี่ยนตรงนี้เป็นห้าเนาะ อ่า wave ห้าไปแล้ว จบ wave ห้าไปแล้ว แล้วก็มีการปรับตัวลงหลังจากนี้ ซึ่งการปรับตัวลงหลังจากนี้มันก็จะเป็น A B C ลงไปลึกๆเลยนะครับ ซึ่งเนี้ยเราต้องใช้ Elliott Wave ดูด้วยนะ แล้วก็ Fibo นะครับในการตีนะครับ เพื่อที่จะหาแนวรับของมันที่มันจะลงไปนะครับ ซึ่งตีจากฐานตรงนี้ขึ้นมาเนาะ ไปที่ high เก่านะครับ แล้วมันก็จะมีตัวรับราคาที่มีความเป็นไปได้อยู่ตรงนี้เนาะ ที่มันจะลงไปก็คือแถวประมาณ หมื่นห้าพัน เห็นไหมฮะ หมื่นห้าพัน แปดพัน นะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นกล่องของตัวรับราคาที่ดูแล้วน่าจะมีการปรับลงไปได้ ถ้าตรงนี้เป็น curve ห้าแล้วจบแล้วนะครับ ก็ที่จริงมันลงไปลึกได้อีกนะ อีกนิดนึงนะครับ ประมาณถึงประมาณ หกพัน ห้าพัน อะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งตัวเลขพวกนี้ที่ที่คนเชียร์กันว่าเฮ้ยจะลงไป ห้าพัน แปดพัน อะไรเงี้ย เขาน่าจะดูจาก Elliott Wave ตรงนี้ แล้วก็ดูจาก Fibonacci นะครับ ที่เราตีนะครับ เป็นตัว retracement ก็คือการหาแนวรับนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแนวรับที่ค่อนข้างน่าสนใจ ถ้าเกิดจะมีการลงต่อนะนะครับ ก็ลงไปเล่นอีกโซนหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้การเทรดหรือ position ของผมเองเนี่ย ผมก็มองว่าตรงนี้น่าจะเป็น curve หนึ่ง แล้วตรงนี้น่าจะมีการ sideway เกิดขึ้นใหญ่ๆ เป็นกรณีที่หนึ่งที่เราพูดไปเนาะ ก็เลยทำการ long position แถวนี้ไป เพราะว่า risk reward ค่อนข้างต่ำเลยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาซูมดูกันใกล้ๆกันก่อน ว่าถ้าสมมุติ มันน่าจะเป็นได้สองกรณีอะแต่ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นในกรณีไหนนะครับ คราวนี้พอเราเปิดมาในกราฟ day นะกราฟ day แล้วก็เดี๋ยวกด auto ขึ้นมานะฮะ เราก็จะเห็นตัวแนวรับนะ ที่เป็นแนวรับที่ค่อนข้างมีนัยสำคัญตรงนี้ก็คือ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะ แล้วก็มีการดีดตัวกลับขึ้นมานะครับ หลังจากนี้ถ้าเราวาง position ในการเทรดไปเราก็อาจจะตั้ง stop loss ข้างล่างนะเหมือนที่ทางทางผมทำเนี่ยนะครับ แล้วก็วาง risk reward ด้านบนไว้นะครับ ซึ่ง risk reward เนี่ยมันน่าจะมีแนวต้านนะครับ ดูจากตัวแนวต้านที่เป็น horizontal line ก่อนเลยแล้วกันนะง่ายๆเลยแบบ basic basic ก็คือบันไดที่มันเคยขึ้นไปแถวๆสามหมื่นหนึ่งนะ อันนี้คืออันที่หนึ่งนะครับ แล้วมีอะไรอีก มีแถวประมาณ ตัวยอดที่มันจะขึ้นไปนะครับแถวประมาณนี้น่าจะมีนัยสำคัญได้ สี่หมื่นสองพัน นะครับ ซูมเอามา อ่า น่าจะมีตรงนี้อีกนะครับ ที่เป็นยอดที่ดูเป็น มีคนขึ้นไปติดอะตรงนี้ สี่หมื่นแปดพัน นะครับ แล้วก็ไหลขึ้นไปอีกนะครับ ซูมเอามาหน่อย แถวประมาณ ห้าหมื่นสองพัน แล้วก็ข้างบนสุดเลย หกหมื่นเก้าพัน นะครับ ตรงนี้จะเป็นแนวต้านที่ถ้าเกิดมีการปรับตัวของราคาขึ้นมาเนี่ย น่าจะมีการเทขายเกิดขึ้น หรือว่ามีการลังเลของราคาเกิดขึ้นนะครับ ตรงนี้ แนวรับที่เราน่าจะเห็นไปแล้วนะ เมื่อกี้ก็มีอยู่ละ ก็แถวๆประมาณ หมื่นห้าพัน ใช่ไหม แล้วก็ แปดพันนะ ที่เมื่อกี้ เราตีตัวฟิโบนัชชีนะครับ ประมาณ แปดพัน กว่านะครับ ตรงนี้ก็เป็นแนวรับด้านล่างนะ ซึ่งพวกนี้เป็นตัวเลขที่เรามีที่มาที่ไปนะครับในการดูนะ แล้วถ้าสมมุติเราไปมองลึกๆอีกนะครับ สมมุติเราเทรดใน time frame ที่มันเป็น time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ สี่ชั่วโมงอะไรเงี้ย เราก็สามารถไปดูลึกๆได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เราวางตัว เอ่อ position ไว้นะ position ของตัวผมเองเนี่ย ราคาต้นทุนอยู่แถวประมาณ สองหมื่นห้าร้อย นะครับ เดี๋ยวตีเพื่อนดูด้วย เป็นสีน้ำเงินดีกว่า จะได้ไม่งงนะครับ สองหมื่นห้าร้อย นะฮะ แถวนี้เนาะ ใส่เป็นสีน้ำเงินไว้ คือ position ที่เราเข้านะ ตอนนี้ ราคาปรับขึ้นมาที่ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เรามี profit เกิดขึ้นอยู่นะ แต่เราก็พยายามเทรดให้มัน recover กับตัวขาดทุนก้อนเก่านะครับ ที่มีการระเบิดเกิดขึ้นแถวๆนี้นะครับ ระเบิดไปละ position หนึ่งประมาณ สองแสน นะครับ คราวนี้ตอนที่มันกลับมาเนี่ย เราจะดูว่า target มันถึงประมาณไหนได้นะ ก็เหมือนเคยตีเพื่อนดูละครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่ง target เนี่ย เราก็ตีจากตัว Fibo นะครับ ที่เป็น เอ่อ Fib เท็น base extension นะครับ ก็ตีจากฐานตรงนี้ ถ้าเรา forecast วันนี้จบแล้วนะครับ แล้วมีการขึ้นหนึ่งนะ ขึ้นหนึ่งตรงนี้ ลงมาที่สองนี้นะครับ เราจะตี target ด้านบนได้อยู่แถวประมาณ สองหมื่นหกพัน นะฮะ อ่า เราก็มาตีขีดไว้ สองหมื่นหกพัน นี้นะครับ เป็นตัว target สีชมพูแล้วกันเนาะ เมื่อกี้เราตีสีชมพูไว้นะครับ สีชมพูตรงนี้นะครับ เราลองดูกับตัว แนว horizontal line นะครับ อัน อัน อันบนถัดไปอ่ะนะครับ แล้วก็ตัวแนวต้านที่เป็น เอ่อ target ของ Fibo อีกอันหนึ่งก็คือแถวประมาณ สามหมื่น นะครับแถวๆนี้น่าจะเป็นกรอบที่เราสามารถหวังผลนะครับในตัวแบบราคาที่มันน่าจะปรับขึ้นไปได้นะครับ อันนี้คือกรณีที่เราคิดไว้ว่ามันน่าจะเป็นเนาะเราก็ดูจากภาพรวมกว้างๆก่อนในภาพมันมาก่อน แล้วก็ขยับเล็กลงมาเล็กลงมาเล็กลงมาเรื่อยๆนะครับมาในลักษณะของภาพ day ภาพชั่วโมง ภาพสี่ชั่วโมงอะไรเงี้ยนะครับในการเทรด ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะเทรดในภาพหนึ่งชั่วโมงหรือว่าสี่ชั่วโมงเนี่ยก็พยายามดูกราฟที่มันใหญ่ขึ้น เพื่อที่จะ forecast ว่ามันอยู่ในลักษณะของ curve ไหนนะครับเวลาเราเล่นในทิศทางจะได้วาง position ได้ถูกนะไม่ได้วางสวนทางมันนะครับ คราวนี้ พอเรามองเป็นอย่างนี้ปุ๊บใช่ไหมเราก็มาหา risk reward สิว่า risk reward อยู่ประมาณไหนนะครับ อย่าง position ของผมเองเนี่ยตัวที่ผมเข้าไปก็อยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัว risk reward ที่เราวางไว้จุด stop loss นะที่มันคิดว่าเราจะ loss เงินสูญเงินเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับจากตัวรับราคาที่มัน มีการปรับขึ้นไปนะครับปรับอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ถ้าเกิด target เนี่ยที่เราวางไว้เนี่ย target แรกก็คือแถวประมาณ สองหมื่นหกพัน นะครับ สองหมื่นหกพัน เนี่ยเราก็ได้ risk reward มันหนึ่งต่อสองเองนะฮะแต่ถ้าเกิดเราคิดว่ามันน่าจะเป็นในเคสถัดมาเนาะคือมีการเบรกของราคาที่ค่อนข้างโอเคเลยรุนแรงเลยนะครับตรงนี้ risk reward น่าจะเยอะกว่าเพราะว่ามีการปรับตัวขึ้นไป ขยับขึ้นไปอีกนะครับแถวๆประมาณ อ่า สามหมื่นกว่าแล้วก็ถ้าเราวาง stop loss ไว้ด้านล่างเนี่ย ก็ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะความเสี่ยงนะด้านบน สี่สิบหก ก็ประมาณหนึ่งต่อ สามจุดห้า นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการคำนวณ risk reward คร่าวๆนะสำหรับการเทรดนะเพื่อที่จะ คำนวณ position position ของเรานะแล้วก็ไซส์ในการเทรดของเรานะครับได้ดีเนาะเราก็มาดู risk reward ตรงนี้ก่อนแล้วก็มาดูความน่าจะเป็นของแนวรับแนวต้านที่มันเกิดขึ้นนะครับคราวนี้ถ้าเกิดตรงนี้มันมีการปรับของตัวราคาเกิดขึ้นในทิศทางไหนทิศทางหนึ่งนะมันก็จะมีแนวรับแนวต้านเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับเพื่อนๆก็เอาไปคำนวณนะครับในการเทรดในรอบต่อไปในไม้ต่อไปได้นะครับอันนี้ก็จะเป็น ตัวโซนราคานะครับที่เรามาวางให้กับเพื่อนๆดูเนาะแล้วก็ทิศทางของ Bitcoin เนาะที่เรามองไว้นะว่ามันจะเป็นได้กี่กรณีนะครับก็หวังว่าจะประโยชน์กันนะครับ และสรุปความรู้ในวันนี้นะครับเราก็มอง Bitcoin เนาะในสองมุมมองด้วยกันนะว่าน่าจะเป็นลักษณะของ sideway นะครับหลังจากนี้เนาะที่เป็น sideway ใหญ่ๆนะครับใน curve สี่ของเขานะแล้วก็ขึ้นไปห้าแถวประมาณ แปดหมื่น ได้ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งก็คือการลงลึกไปเลยนะครับไม่รู้ว่าจะเป็นในเคสไหนนะครับก็ต้องรอดูในประมาณเดือนนี้หรือว่าอีกเดือนหน้าเนาะถึงจะมีผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นให้เราเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับถ้าใครที่ชอบคลิปของเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่งคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ